สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเล็กจะทำแกงส้มมะรุมอีสานแบบง่ายๆ สูตรคนไม่กินเผ็ด ใส่ปลาเนื้ออ่อน ปลาแม่น้ำ ใส่ผักอิตู่หอมหอม มะรุมเป็นพืชพื้นบ้านของไทย มีสรรพคุณทางด้านอาหารและยา กินรักษาโรคไขข้ออักเสบ โรคลำไส้อักเสบ โรคพยาธิ ทำให้ปอดแข็งแรง และโรคอื่นๆ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปต่อไป ไปรับชมกันเลย ไปเก็บผักอีตูมาใส่แกงส้มมะรุมเล่าๆค่ะเพื่อนๆนี่ยายเล็กปลูกไว้ค่ะ เพื่อนๆคะเห็นบ่นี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 ่ ปลูกไว้ดีใจแห้งที่ยายเล็กปลูกเป็นปกติสิปลูกผักอีตูบ่เป็นได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะยายเล็กปลูกไว้ใส่กระถางไว้เลย มันเริ่มออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆยายเล็กสิเก็บ เป็นการทำสาวน้ำเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทำสาวการทำสาวของผักอีตูนี่คือตัดตัดออกค่ะนี่ตัดยอดที่เพิ่นเป็นดอกนี่ออกเพื่อนๆยายเล็กจะมาตัดไป แกงใส่ แกงผักอีหุ่มค่ะบ้านเฮาเอิ้นผักอีหุ่มเนาะค่ะเนาะมะรุมมะรุมค่ะ แกงใส่มะรุมลาวๆแกงส้มลาวๆเด้อค่ะเพื่อนใส่ปลาแม่น้ำเนาะ นี่ยายเล็กจะทำสาวผักอีตูน้ำค่ะเพื่อนๆเนี่ยได้แล้วเห็นบ่คะเห็นบ่คะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ได้แล้วค่ะต่อไปยายเล็กจะมาตำพริกใส่ค่ะเพื่อนๆพริกแกงส้ม เนาะค่ะเนาะยายเล็กก็สิใส่ประมาณนี้ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงค่ะไผมักบ่เผ็ดกะสูตรนี่เด้อค่ะเสร็จละยายเล็กก็จะใส่หอมแดงลงไปน้ำค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะหอมแดงเห็นบ่คะ ใส่ลงไป ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆพอแล้ว นี่ค่ะ นี่คือไผมักบ่เผ็ดต้องใส่สูตรนี่ค่ะเพื่อนๆ ใส่สูตรเวลาตำพริกคือตำแบบนี้ นี่ค่ะจะประมาณนี้เนาะ วัตถุดิบ เครื่องปรุงค่ะเพื่อนๆก็จะมี มะรุมค่ะ ปลาเนื้ออ่อน ปลา น้ำปลา เกลือ ผงนัว พริกแกง มะเขือเทศ มะขามเปียก ผักอีตู ต้นหอมสดค่ะ มาทำกันเลยค่ะเพื่อนๆยายเล็กได้ตั้งหม้อไว้แล้วหม้อเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆใส่น้ำเรียบร้อยนะก่อนอื่น เรามาใส่เครื่องปรุงก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไป ใส่พริกลงไปค่ะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆไฮไลท์อยู่ตรงนี้คือ แกง แบบบ่เผ็ดแบบคนกินบ่เผ็ดก็คือจะตำพริกให้กระโปกกระเปกแบบนี้ค่ะพร้อมกับหอมแดงเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ กระโปกกระเปกแบบนี้แหละนี่คือสูตรสำหรับคนกินบ่เผ็ดค่ะเพื่อนๆบ่ต้องตำพริกละเอียดเนาะ จากนั้นก็ใส่ น้ำปลาร้าลงไปค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็ใส่ค่ะใส่มะรุมลงไปเนาะค่ะเนาะ มะรุมมะรุมบ้าน ภาษาอีสานเอ่นว่า บักอีหุ่มค่ะเพื่อนๆเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะ ดีทั้งกินสดและก็ เม็ดค่ะเม็ดก็มีประโยชน์ นะนะคะเม็ดมะรุม เฮาเอาไปตากแห้งไว้เนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ จากนั้นก็เอามาเคี่ยวกิน เมื่อละเม็ดสองเม็ดสามเม็ดค่ะมีประโยชน์ค่ะ ดีแห้งค่ะเป็นสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งที่บ่ต้อง ซื้อบ่ต้องหาค่ะปลูกไว้ในครัวเรือน เอาฟักที่เพิ่นแก่ๆที่เฮาบ่ได้แกงอ่ะไปตากไว้ เสร็จแล้วก็มาแกะเอาเม็ดใส่กระปุกไว้เคี่ยวจะขมค่ะเพื่อนขมปิดเลย เม็ดของมะรุมแต่ว่าก็เป็นยาค่ะ เขาเอ่นว่ากินอาหารเป็นยาเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวรอให้ อันบักอีหุ่มเฮาสุกก่อนค่ะเพื่อนๆหม้อเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆบักอีหุ่มเฮากะ ใกล้สิสุกดีละค่ะ เฮาก็เอาเนี่ยลงไปค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศกับมะขามเปียกแกงส้มคือต้องใส่ แกงส้มอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ง่ายๆ ก็ใส่มะเขือเทศกับมะขามเปียกลงไปค่ะเพื่อน กะเอาค่ะ มักส้มหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะบักขามเปียกขามเปียกนี่จะซอยให้ส้มหลายขึ้นเนาะมะเขือเทศก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาลงไปค่ะเพื่อน เป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะ ดีต่อสุขภาพค่ะ กินปลาได้นี่ดีแห้งค่ะเพื่อนๆ ต้องใส่ตอนหม้อเดือดๆเนาะปลาจังสิบ่คาวค่ะเพื่อนๆ เป็นปลาแม่น้ำปลาเนื้ออ่อนยายเล็กได้มากยายเล็กมักกินปลาค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็เติมความนัวลงไปอีกค่ะ คือน้ำปลาเนาะค่ะเนาะเพื่อนเนาะ เติมน้ำปลาลงไป เติมผงนัวลงไปไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะผงนัวไผบ่กินก็บ่เป็นหยังโอ้น้ำเดือดแห้งเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปค่ะ ผักอีตูกับต้นหอมผักอีตูที่ยายเล็กไปเก็บตะกี้นี่ค่ะอยู่หลังบ้านยายเล็กปลูกไว้ เป็นจังบุญจังใดบุค่ะจังเป็นเที่ยวนี่ปกติยายเล็กจะปลูกผักอีตูบ่ค่อยเป็นค่ะเพื่อนบ่ฮู้ว่าเป็นหยังใส่ลงไปค่ะพร้อมกันเลยระหว่างผักอีตูกับกับต้นหอมเนี่ยค่ะใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ยกลงเลยค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จเนาะแกงส้มสูตรคนบ่กินเผ็ดแบบลาวๆ